สวัสดีครับ TaokaeYAI นะครับ คลิปนี้ก็อยู่ที่หน้าเว็บของข่าวประชาสัมพันธ์ธนาคารออมสินนะครับผม มีหัวข้อข่าวประชาสัมพันธ์ออกมาเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคมนี้นะครับ เกี่ยวกับว่าออมสินออกมาตรการเร่งด่วนนะครับ ช่วยเหลือลูกค้าในพื้นที่สีแดง ยี่สิบแปด จังหวัดนะครับ บรรเทาความเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดระลอกใหม่ ในส่วนตอนนี้ก็จะเป็นมาตรการชำระหนี้นะครับ เพื่อช่วยลูกค้าในพื้นที่สีแดง ยี่สิบแปด จังหวัดนะครับมาดูเนื้อหาข่าวประชาสัมพันธ์กันนะครับ ก็คือหัวข้อข่าวออมสินออกมาตรการเร่งด่วนช่วยเหลือลูกค้าในพื้นที่สีแดง ยี่สิบแปด จังหวัด บรรเทาความเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดระลอกใหม่ โดยทางธนาคารออมสินนะครับ เร่งออกมาตรการด่วนช่วยเหลือลูกค้าสินเชื่อธนาคารนะครับ โดยให้ลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่นี้นะครับ สามารถเข้ามาตรการพักชำระเงินต้น ลดการจ่ายดอกเบี้ยเงินกู้ได้ระยะเวลามาตรการ สามถึงหก เดือน โดยจะเปิดให้ลงทะเบียนได้ในวันศุกร์นี้นะครับ วันศุกร์ที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยนายวิทัย ผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยว่าลูกค้าของธนาคารออมสินในพื้นที่จังหวัดที่กำหนดนะครับ ที่เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด และเข้มงวดรวม ยี่สิบแปด จังหวัด หรือว่าที่เรียกว่าพื้นที่สีแดงนะครับตามคำสั่งของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สามารถมาลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการช่วยเหลือลูกค้าธนาคารที่เดือดร้อนนะครับ ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดระลอกใหม่นี้ โดยธนาคารจะพิจารณาให้ลูกค้าสามารถขอพักชำระเงินต้นไว้ก่อนนะครับ โดยให้จ่ายเฉพาะดอกเบี้ยหรือลดการจ่ายดอกเบี้ยบางส่วนได้ แล้วแต่กรณีขึ้นอยู่กับความหนักเบาของผลกระทบที่ได้รับนะครับ ซึ่งมาตรการครั้งนี้มีระยะเวลา สามถึงหก เดือน จากข้อมูลลูกค้าของธนาคารพบว่าในพื้นที่ ยี่สิบแปด จังหวัดมีลูกค้าสินเชื่อของธนาคารจำนวนกว่า หนึ่งจุดเก้า ล้านรายนะครับ ซึ่งคิดเป็นวงเงินสินเชื่อกว่า หกแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท ซึ่งการระบาดระลอกใหม่ในพื้นที่ดังกล่าวนี้ ถูกกำหนดให้เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดคาดว่าจะมีลูกค้าจำนวนไม่น้อยที่ประสบปัญหาได้รับผลกระทบนะครับ ธนาคารจึงได้เร่งเปิดให้ลูกค้าลงทะเบียนแจ้งความประสงค์ เพื่อเข้ามาตรการช่วยเหลือผ่านเว็บไซต์ธนาคารออมสินเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ธนาคารก็จะติดต่อกลับเพื่อดำเนินการในรายละเอียดต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือนายวิทัยกล่าว ทั้งนี้ลูกค้าสินเชื่อธนาคารออมสินในพื้นที่จังหวัดที่กำหนดนะครับ ให้เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด รวม ยี่สิบแปด จังหวัด สามารถลงทะเบียนเข้ามาตรการช่วยเหลือได้ที่เว็บไซต์ธนาคารออมสินนะครับ พร้อมทั้งระบุข้อมูลส่วนบุคคล และข้อมูลในการติดต่อให้ชัดเจนนะครับ โดยจะเปิดให้ลงทะเบียนในวันศุกร์นี้นะครับ ก็คือพรุ่งนี้นั่นเอง โดยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ที่ call center ธนาคารออมสิน โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า นะครับผม ก็ใครที่เป็นลูกค้าธนาคารออมสินนะครับ อยู่ในพื้นที่เสี่ยงพื้นที่สีแดง 28 จังหวัด และได้รับความเดือดร้อนก็มาลงทะเบียนแจ้งความประสงค์ได้ที่เว็บไซต์นี้นะครับ gsb or th ก็คือเว็บไซต์ของธนาคารออมสินนั่นเอง โดยจะเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนพรุ่งนี้นะครับ วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และถ้ามีอะไรคืบหน้าทางTaokaeYAIก็จะมารายงานให้ทราบอีกทีนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ